สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ นาจารย์ และนายวัชรพล ชัยภักดี วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ MOSFET และ TRANSISTOR MOSFET เป็น TRANSISTOR ที่ใช้อิทธิพลสนามไฟฟ้าในการควบคุมสัญญาณไฟฟ้า โดยใช้ออกไซด์ของโลหะในการทำส่วนเกต นิยมใช้ในวงจรดิจิตัล โดยนำไปสร้างลอจิกเกตต่างๆ เพราะมีขนาดเล็ก โครงสร้างของ MOSFET มี 3 ส่วนคือ เกต ซอร์ส ดรีน เกตนะครับ เป็นส่วนที่ทำมาจากออกไซด์ของโลหะ โดยสร้างให้เกิดความต่างศักย์ตกคร่อมระหว่างแผ่นสองแผ่น เพื่อสร้างสนามไฟฟ้าเพื่อควบคุมการเข้าออกของสัญญาณไฟฟ้านะครับ ซอร์สเป็นส่วนขาเข้าของสัญญาณ ดรีนเป็นส่วนขาออกของสัญญาณนะครับ ประเภทของ MOSFET นะครับ มี 2 ประเภท N MOSFET Negative MOSFET เป็น TRANSISTOR ที่เป็นประเภท NPN เมื่อมีความต่างศักย์เป็นบวก สนามไฟฟ้าแรง สัญญาณไฟฟ้าจึงจะไหลออกจากซอร์สไปดรีนได้นะครับ PMOS Positive MOSFET เป็น TRANSISTOR ประเภท PNP เมื่อมีความต่างศักย์เป็นลบ สนามไฟฟ้าอ่อน สัญญาณไฟฟ้าจึงจะไหลออกเป็นซอร์สไปดรีนได้นะครับ สัญลักษณ์ตามรูปภาพเลยนะครับ วิธีการดูขาของ MOSFET นะครับ ขา 1 เป็นเกต ขา 2 ดรีนนะครับ ขา 3 เป็นซอร์ส ข้อดีของ MOSFET นะครับ อุณหภูมิคงที่ ความต้านทานอินพุตสูง 3 ทนกระแสได้สูง เสียงรบกวนต่ำ 5 ทนต่อรังสีได้ดี 6 ขนาดเล็กกว่า TRANSISTOR
สวัสดีครับ ผมนายวัชรพล ชัยภักดี จากสาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และวิทยาการหุ่นยนต์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ TRANSISTOR นะครับ TRANSISTOR นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้านะครับ โดยสามารถทำได้ทั้งในฐานะสวิตช์และตัวขยายสัญญาณนะครับ TRANSISTOR มีอยู่ประเภทหลักๆ คือ 2 ประเภทนะครับ TRANSISTOR แบบ 2 ขั้วนะครับ หรือ TRANSISTOR แบบ BJT นะครับ และ TRANSISTOR แบบเอฟเฟกต์สนามนะครับ หรือว่า TRANSISTOR เฟสนะครับ TRANSISTOR แบบ 2 ขั้วนะครับ หรือ TRANSISTOR แบบ BJT นะครับ ใช้การขยายสัญญาณหรือสวิตช์สัญญาณ ผ่านวัสดุกึ่งตัวนำนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ชนิดหลักๆ ได้แก่ NPN นะครับ และ PNP นะครับ และแบบที่ 2 คือ TRANSISTOR แบบเอฟเฟกต์สนามนะครับ หรือ TRANSISTOR แบบเฟสนะครับ ใช้สนามไฟฟ้าในการควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ แบ่งเป็นประเภทหลักๆ ได้แก่ MOSFET นะครับ หลักการทำงานของ TRANSISTOR แบบ BJT นะครับทำงานโดยใช้กระแสไฟฟ้าที่เบสนะครับ เพื่อควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าระหว่าง collector และ emitter นะครับ หลักการทำงานของ TRANSISTOR แบบเฟสนะครับทำงานเมื่อมีแรงดันไฟฟ้านะครับ ส่งเข้าสู่เกตนะครับ จะมีผลกระทบต่อการต้านทานระหว่างเดรนนะครับ และซอสนะครับทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้มากหรือน้อยตามแรงดันที่เกตนะครับ